เรือทั้งสามลำ เขาจะเอาอยู่สองลำ ลำที่สามปะเนาะ เข้าใจได้นั่น
สบายดีพี่น้อง มาหาเลาะกินอีกแล้วเด้อมื้อนี้ ไป
ยำ
ยำบ่
เออ เวลาเขาสั่งแล้วเอาหยังหยังแล้วเขายำให้นี่ เลือกได้ ใส่ เขาเฮ็ดไว้ก็มี
พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่งานแข่งเรือ งานแข่งเฮือบ้านหัวหาดพี่น้องเอ้ย บ้านหัวหาด เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต
โอ้ ยำจีน ยำจีนนี่เนี่ย
ย่างไปก่อน กูเห็นหยังกูก็อยากไปเบิดเดี๋ยวนี้
กูก็หิว
เออ เครื่องเล ของเล เอ้ย ผู้บ่าวยิ้มให้มึงนะ เอาไหม
ผู้บ่าวไว้เฮือนแต่แท้นะ บาย
น่ะ
น้องน้ำเพิง ลูกน้ำสี่
โอ้
สามพัน น้องน้ำสาม
โอ้ นางเลิศไปยังนี่
สายดีบัดนี้เนาะ มี ส.ภูมิศักดิ์ จันทวงศ์ แล้วก็หนุ่ม
มึงเลิศแต่เสื้อมึงบ่ผ่าน
กระดับก่อน
โอ้ย เฮ้ย พูด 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 ไปเบิ่งดูฮ้านลูกชิ้นนะ
เออ ที่สาม จะไม่บอกเหรอ เออ นุ่มไปบ้าง แสดงว่า
โอ้ย
ส.ภูมิศักดิ์ เดี๋ยวจบก่อนเนาะ กรรมการมาจบให้ กรรมการมาจบให้ไว้นะ ส.ภูมิศักดิ์บ่มา กรรมการมาจบให้
มันเป็นยำ ยำจีน มันเป็นอะไรวะ
ส.ภูมิศักดิ์นะ ส.ภูมิศักดิ์จบให้ เพราะว่าลูกเรือประมาณเนาะ เพราะว่านี่มี ลงน้ำสาม ส.ภูมิศักดิ์ลงน้ำสาม ต่อไปหนุ่มแม่วัด
ย่างไปทางไหน ต่ำก็มีแต่ฮ้านยายเดียวก็ซื้อจ้ะ
หนุ่มแม่วัด เฮ้ย ลงน้ำสอง
ปลาหมึกย่างเท่านั้น
แต่ถ้าลงน้ำสี่
มันแซ่บบ่ว่ายำจีนนี่บ่
มีแก้วผ้า มีไส้ หนุ่มนาโพ สาวประภัสสร จัดระดับก่อนเนาะ แก้วผ้ามีไส้ แก้วผ้ามีไส้มา
มาเที่ยวงาน ไม่ใช่
หนึ่ง จบอันดับที่หนึ่งเนาะ
มาเบิ่งคน
หนุ่มนาโพ สาวประพัดสอน จบอันดับที่สาม เนาะ
ปิ้งไก่
เจ้าลงน้ำแล้วเนาะ แม่พระวิไส ลงน้ำสอง หนุ่มนาโพ น้ำน้ำสี่ สามเบอร์ สายนี้มีนางเหลาเงินน้องท็อฟฟี่แล้วก็น้องทับทิม จงมาเลยกรรมการจงมาเลย อันดับที่หนึ่งน้องเหลาเงิน ที่สองท็อฟฟี่
น้ำของก็ไหลแรงขนาดเลยว่ะ เบิ่งดู เรามาปีนั้นน่ะอยู่บักเลิกเลิกหนึ่ง
เหลาเงิน
มาปีนี้เพราะว่าน้ำจนสิเต็มฝั่ง
ลงน้ำสี่เนาะ
ไปหาแนวกินก่อน
ท็อฟฟี่กับทับทิม
อ้าวเบิดแล้วได้นี่สะคอน มันฮอดวงดนตรีแล้วเดะนี่
สอง
มันบ่มีหม่องนั่งกิน
น้องทับทิมมา
กลับ
เลย มีแต่ซื้อแล้วไปหา
อุ๊ยหมากเงาะเด้นะ ไปเบิ่งหมากเงาะ เงาะเงาะเงาะ โพดโพว่าน้ำขึ้น ไหลแรงอีกต่างหากนะ หนูถามมึงดูมันเงาะโลเท่าไหร่หนู
งอรถได้บอก
ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ไป มาดูคนที่งานแข่งเรือนะฮะ
แคปภาพแล้วเด้อ
หอเขานี่ละ
หัวหาด
เออ
ในซุ้มหยังเพิ่นก็มีว่ามีซุ้ม
แล้วมีของก่อน ซุ้มไก่ก้องไก่แซ่มหัวหาด
โอ้ยบ่เห็นซ้ำ
นะ พี่น้องนะ
แล้ว
อ่านดูผู้ใดถือดวงน้ำผู้ใดบัดนี้อยู่ไหนเที่ยวที่เท่าไหร่
ล่าสุดหิวข้าวค่ะพี่น้อง หาอะไรกินก่อน
มันเป็นเส้นเสฉวน
โอ้ สิได้เฮียนภาษาลาวนำเด้บัดนี้ <laughs> เนาะ เอา จักหน่อยใส่โฆษกประจำทีมงาน ซุ่มกองไก่แซม โอ้ ขออนุญาต โอ้ ทอดปากน้ำบาดนี้
กินข้าวพี่น้อง
เนี่ยมันหยาบ มันมึงเราจะได้รุ่นกินได้บาดนี้
กำลังเลือกอยู่ว่ากินหยังดี
เอา เสื้อก็ได้อยู่ดอก เสื้ออัน เสื้อซุ่มนี่ข่อยก็ได้อยู่นะ
กำลังเงียบ
น้องไส้
เดี๋ยวเพิ่นเปิดเพลงอีก เดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์
ขอบคุณนะครับ เสื้องามๆ พี่น้องทางหัวหาด ซุ่มกองไก่แซม
แนวอยู่แนวกินเฮามื้อนี้
เสื้อสีทะเลน่ะ ได้ใส่อยู่ งามงามหลายนะครับ ดีใจมื้อนี้มาร่วมกับพี่น้องทางโฆษก ทางฝั่ง สปป ลาวเฮานะครับ อ้ายชายได้ เอิ้นพ่อนี่บ่ได้ ได้เพิ่นฮ้ายได้ คำเรียกพี่นี่ไว้จักแสนกีบ 200,000 กีบเนาะ ให้ได้ได้เนาะ เขาเอิ้นอ้าย
หลายอย่างเมนูเฮา
เขาเอิ้นพ่อนี่ไง
ก็มีหลายร้าน หลายร้านน่ะก็มี ร้านทางนั้นก็มีจ้ะ หลายร้าน
อยู่ได้ เอา ตอนนี้เพิ่นยังจดปึ้มอยู่พี่น้องเนาะ ตั้งแต่ทางโฆษกประจำทีมงานพา
ฮ้อน ฮ้อน ตอนนี้นะ
ในการแข่งขันช่วงเฮือมื้อนี้นะครับ ให้รับทราบว่าทีมใดอยู่ร่องไหนลู่ใดเด้อ จักหน่อยก่อนเนาะ เพิ่นกำลังจดปึ้มอยู่พี่น้อง
เห็ด โอ้ย เห็ด
อ้าว เห็ด อ่านให้เพิ่นฟังแหน่ อ้าย โอ้ อ่านมาเด้อ ได้แล้วบ่เจ้า
โอ้ย
หนุ่มน้อยทัศพลเนาะ เที่ยวต่อไป เที่ยวที่ 26 เนาะ
เย้ เต็มถาด
เที่ยวที่ 25 หนุ่มน้อยทัศพล หนองน้ำ
เท่าใด
หนองน้ำ 2 พี่น้องทางห้วยไผ่เด้อ
ตีนไก่ก็มี
ลู่น้ำ
มีหลายอย่างให้เฮา
ลู่น้ำ 3 เนาะ สนามฟาร์ม ทางห้วยไผ่คือกัน ร่องน้ำ 4 คือน้อง ร่องน้ำ 4 คือน้องน้ำเผิงเด้อ พี่น้องทางดงนาดี เที่ยวที่ 26 ร่องน้ำ 2 จันทวงศ์นาวา ดงนาดี ร่องน้ำ 3
เอาหยังวะ
เที่ยวที่ 25 เที่ยวที่ 26
เอาหยังแหน่
27 28 นำ
ทอดยังนะ
ไปทุกลำนะครับ ไปที่ทุ่นปล่อยนะครับ ไปที่ทุ่นปล่อย ที่จุดปล่อยนะครับ ทั้งหมด 12 ลำ 12 เล่มนำกันพี่น้อง ขึ้นไปเด้อ ขึ้นไป สั่งลูกเรือนะครับ ทุกลำขึ้นไปที่จุดปล่อย ทางเหนือพุ้นนะ เหนือบ้านพุ้นนะ เอา ว่าจังได๋ มาแต่ไส มาแต่เนียวบ่
จึกจึก
มาแต่ไทยเขา
ทดสอบ จึกจึก
ไป กรรมการเห็น
สปาเกตตี้บ่นี่นะ
ธงสีเหลืองมันบ่เห็นนะ มันสิล้ม มันสินอนแล้ว คือมันมีเบียร์บ่ คือจั่งใด
เอาขออนุญาตเนาะ อีกเทื่อนึงก็แล้วกัน สำหรับทางอนุกรรมการ
ได้ผู้ไข่ลูกเห็นอยู่
ตอนนี้รู้สึกว่าทุ่นสีเหลืองของเฮานี่
ทางนั้นบ่มีบ่วะ
บ่แม่นมันสีวิงวิงคือบ่าวอภินันท์ว่าบ่จักนี่เนาะ อาจสิมีสลามเกาะอยู่เด้อ เอาแก้ไขทุ่นซะก่อนเนาะ แก้ไขทุ่นที่สองก็คือสีเหลือง
จ่ายไปแล้ว
ณ เวลาตอนนี้
จ่ายไปโลด
รู้สึกว่าอาจสิมีสลาม อาจสิมีเฟื่อยไม้ไปเกาะ
160,000
เฮ้อ ได้เฮ้อ
เฮ็ดให้ทุ่นเฮามันล่ม บ่แม่นมันเมาไหน
มันตากแดดแต่เช้า มันเลยวิ่ง
ได้ ได้ โอ้ย เนาะ อุปสรรคพี่น้อง
แปลง แปลงเด้อ
บรรยากาศงานแข่งเรือ
แปลงใหม่ แปลงให้มันดีกว่าเก่าเด้
โดย โดย
เจ้า
เอา ก็ถือว่าขุ้นเคี่ยวกันมาเรื่อยๆ พี่น้อง สำหรับเที่ยวเรือที่จะทำการแข่งขัน ณ เวลานี้ หลังจากที่เฮาได้คัด
ในหั้นกูเห็นอันเขาย่าง
จาก 16 ให้เหลือ 12
อยู่นอก
ณ ปัจจุบันนี้ถือว่ายังเฮือทั้งหมดทั้งมวล 12 ลำสุดท้ายเนาะ ดังที่ทางบ่าวอภินันท์เพิ่นได้ประกาศประชาสัมพันธ์
เด้กินน้ำนำแม่เอื้อยนะ พี่น้อง พากันไปเลาะหาแนวกิน
กูเบิดแสน
หากยังบ่ได้กินอยู่ แว่นคือขากแท้วะ
ที่เคยมี
พากันหิวข้าว
มาแต่โบราณกาลพี่น้องเนาะ สืบทอดกันไปสู่ลูกสู่หลาน เจ้า เอา ตอนนี้ก็ถือว่ามีทางคณะพักคณะนำของ เอาเท่าไหร่ลูก เนาะ ตอนนี้ก็ทางท่านคำพูเนาะ กรรมการพรรคเมือง หัวหน้าห้องการอุตสาหกรรมการค้าเมือง
ขึ้นไปนั่งกินอยู่นี่เป็นหยัง กระโตกก็มี
ทางท่านเลขาสายทองเพิ่นก็ต้อนรับ การนำเนาะ แต่ขอแนะนำผู้ใกล้ชิดติดแทสำหรับหมู่บ้านอันดับที่สองได้เนาะ โดยทางท่านรองเจ้าเมืองเพิ่นได้ก่อน ทางท่านรองเจ้าเมืองเพิ่น
โอ้ ย่างไปทางหลังพุ้นเด้อ
แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้ทาง
สิไปหาบ่อนนั่งกินข้าวบาดนี้ ตำหมากลุง อ้าวนางมีอันไม้ถู่ให้บ่ เออ กูนึกว่านางบ่มี ป๊าด ตัวอลังการ ป๊าด ดำอย่าเผาเทเบิดดำ
ขออนุญาตแก้ข่าวเรื่อง
ขออนุญาตกินเด้อพี่น้องบาดนี้
อยู่ในเที่ยวที่26
กินยำจีนครั้งแรกในชีวิตเบิ่งสิรีวิว
จืด มันอยากจางเหรอ บ่ได้จัดจานคือยำมันจะเรียก
ไม่กินจูบัด เด้ไม่กินจู
ตายหนาวมึงเอ้ย
มันแซ่บอีหลีเนาะ
อืม
จืดๆอยู่ มีแต่เผ็ดกัน
กูซื้อมึงเถื่อเดียวนี่แหละ อืม
เป็นอะไร
บ่แซ่บพี่น้อง
เนาะจะเลิกอยู่
มันหอมบ่ได้ใส่แป้งนัวปานนั้นว่า
หรือว่ามันเป็นบางเจ้าบ่
เผ็ด ยังก่อนนัว เพิ่นว่าเพิ่นให้สั่งนะนัว เพิ่นสิจัดให้นัวว่าซั่น เฮาบ่นัวแต่หนาวมึงจะแม่นมึงประหยัดแป้งนัวเด้